สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนั่นที่เขามาหาส้มซ่องบ่อดาวพี่น้องสบายดีเด้อยามเมืองแรงพี่น้อง แสงแดดอ่อนๆมื้อนี้กะคือฟ้าคือฝนฟ้าฝนคือสิมาแหละพี่น้องคือสิตกลงมาแล้วพสังเกตพี่น้องเนยอย่าบ้านลงลูก ปาดกองเสียไปลุงเอ้ยพูนเกิบบุดแดงเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร
จะดุง
งาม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 
จะดุง
โดย <laughs> คือใส่ใส่กูบูดงามแท้ นั่นเรามาเสียพอดาวบ่ พอดาวไทยหุดตะกร้าพ้นกระโปยเม็ดลงมา ตกลงมาแล้วแล้วให้หนึ่งพี่น้อง ตะกร้าเฮาก็เขียวงาม แม่น้ำกะสิไทยก็ แม่น้ำกะสิไทยก็ อุ้ยงามมาเลยพี่น้องเอ้ย
ไทย มีฮัลโหลคุณเหมือนเยอะ
เดี๋ยวถ่ายเล่นไว้พี่น้องเบิ่งป้า
แม่
ฮะ
ฮัลโหลคุณเหมือนเยอะ
เนยไปยืนอยู่ในให้ตะกร้าน่ะเนย
ใช่
แล้วไปยืนอยู่นี่ ใช้เกิบบูทยังวะ
เหยียบมั้ง
มันบ่เหยียบดอก
หายกันอยู่นี่แหละ
เออให้กันอยู่นี่แล้ว ให้กันน้องเนยอยู่นี่แหละปะลุงเอ้ย อืม ยืนยืน ยืนยืนที่แคบหูให้ปะลุงเบิ่งนี่ ยิ้มหวานๆแขวเหียนๆนะเออใหญ่เลยเด้อปีนี้แจ้งเกิดน้องเนยอยู่ตะกร้าเลย ชิลกแล้วว่าฉันอยากลกแหละโอ้ยโผดโพโร อันนี้สิสิตกเพิ่มอีก อีกสองไห้นะพี่น้อง ตกตะกร้าเพิ่ม บ่ดาวเพิ่นกำลังไทย ไทยแล้วแล้วไห้หนึ่งเหลือไห้ที่สอง ฮะ ร้อยลกหญ้าบ่ เออ ผู้อลีก็ไม่เฒ่าก็ดูดูพี่น้องเอ้ยอลีก็ป้านคะน้าน้องเนยก็ป้านแล้วแหละแต่ว่าเพิ่นยังน้อยๆอยู่ ป้านเมื่อยก็ให้พักผ่อน ป้าดกะเฮางามงาม บ่ดาวพี่น้อง ไผหุดหน้านั่น <laughs>
สบายดีพี่น้อง
โดย
ไปอุตตะกร้าใช่ไหม
ไผหุดตะกาอ้าวอ้าวเลยแหละ <laughs> มีตอบ่ ไผหุดตะกา บรรยากาศดีแห้งอ้าวอ้าวเหินนะเหินนะ อ่ะเราสิเราสิเลี้ยวได้เราสิเลี้ยวได้ จักหน่อยไปว่าสิ
ไป
ตอนนี้อยากเบี้ยวหน่อยหนึ่ง อยากลองไทยเบิ่งเด้พี่น้อง มันมันมันไทยบ่ยากไปตอนยากนะเขาว่าตอนไทยดำผู้มันยาก มันหนัก
ดำบ่สิ
ว่าสิดำบ่สิลกกานี่
แม่ที่สิลกกาปีนี้
โอ้ยก็ลกปีนี้แหละลกปีหน้ามันก็บ่ได้ดำบ่ได้กินข้าวแล้วเฮ้ย
ตา
แน่บ่ลงซ้ำ ไปเนย เออเออสิ
อ้าว
<laughs> คักแล้วเพิ่น รถสิเหยียบห้าแล้วบัดนี้ ไถหุดตากาพี่น้องตานี่เฮาก็เคยตกอยู่ดอก มาแล้ว บรรยากาศดีแฮงครึ้มฟ้าครึ้มฝน เข้าสู่ฤดูกาลยามหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เกิบกับบ่ถอยปดเฮ้ย
เอาแล้วเสียง
มีน้ำบ่
ยังว่ายังงานเสียง
อืม ในที่สุด สอง แล้วบัดนี้คอยไทยเด้อบัดนี้
เออ
<laughs> เออว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้องเนยก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ คุณ คักและวิ่งตามรถที่ไทย ถึงรถไทยพอเด้อ ถอยถอย <laughs> เจ้านังดีกับผู้ ดีกับแม่ย่าผู้แม่ย่าเป็นผู้คุม <laughs> บ่ได้บอกให้เฮ็ดดอกค่ะจากบ้านพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็ให้พักอ้าวสิมาล้มอยู่นี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ฮะเดี๋ยว
เด้อเรียกตัวนี้เด้อเดี๋ยวบัดนี้
ฮะ
เรียกตัวนี้คอยไทยเด้อบัดนี้
เนยไปเอาน้ำมากินได้ปุ๊บ แม่แล้วเหยียบน้ำเด้อ
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ ตูไม่ขึ้นกระเลนมึงแน่ผู้ดาว อ้าว <laughs> กิ้งมาลุมมาลุม อ้าวข่อยสิไทย
เอา
ผู้ผ่ากระเหลี่ยมเลย
ทอดดีแล้ว
อ่าเออจักหน่อยได้ไผไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรัดไทยอยู่นี่
เออฉันมาอยู่นี่เด้อ
โดย <laughs> อดีตห้องล่ะ
ฮะ
ไม่เอ่ยกินแน่
ให้ไปเก็บกิ๊กกัน นี่
เข้าไปอยู่ไทย
มันจะหอยบอลเหลี่ยวอีกเลย
ไม่น้ำให้เขาสั่นเลย เงี้ยเงี้ยจะไป
แม่ทำท้ายหรอกแม่เอ้ย
ฉันก็ใช้รถแม่เอ้ยอาจารย์นะ
แม่นี่ บอกผู้หญิง เฮ้ย ยิน
โอ้ยงามอริกาเฮานะ
แม่ท้ายแม่วันนี้แม่
เออเดี๋ยวแม่น้ำไทย จะพอจอดแล้วจ้ะ มาต่อกันที่ไฮที่สามพี่น้อง น้องเนยก็จะเข็ดยังเราหลีดจะปั่นข้างหน้าพอ กุนๆเลย ฟ้าพ้นอากาศคือสิตกดีแต่หัวปีแท้เนาะ มาดาวคอยสิไทยดาว
เอาเป็นก่อน
เออ วอร์มก่อนบ่
ให้เอาจักห้องซะก่อนเดี๋ยวผมจักห้องกินข้างหน้านะ
<laughs>
จะก็ต้องเบิ่งที่นะมันเอาห้องไปเรื่อยๆ
เออสอนเมียไปน้ำพี่น้องเอ้ย สอนเมียไทยหุด พ่อเลยนะหลีดมึง ไทยอีกด้วยแม่ว่าซั่น
เดี๋ยวเบิ่งตีนตีนขางนี่มันลงห้องเรื่อยๆ
เออ
ไปตามห้องมัน
ปฏิสอนขับรถจักรมันง่ายกว่าเลยสอนขับรถไทยอยากยอมแพ้เลยเนาะ งานบ่ถนัดเลย
แหมก่อน
แม่ใช้เอา
แป๊บกูยังสอนแม่มึงอยู่บ่
เออ
เออดีดี
คุณจะสบายวันนี้ไหนมีคนไทยนาช่วย
<laughs> จะสบายปีนี้แหละพอ
ใช้ข้องนั่นใช้ข้องนี่เลย
โอ้ยว่าว่าว่าต้องไทยเหรอเนอะหลีเลย
ให้จับกล้องให้ ให้รีจับกล้องให้
เออไปลุงกำลังไทยไปลุงเบิ้งเบิ้ง ยืดนะไปลุง
ห้องห้องห้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องห้อง เออ จับห้อง ก็ได้ผมก็ได้ สองผมก็ได้หนึ่งสองสอง สามสองมือ เออ เออเดี๋ยวไปห้องป้ามาดิป้าเออ เออทางนี้แล้วเดี๋ยวมันไปหอดผมก่อนกำ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวป้ามาดิป้ามือ
หลีกเด้อเนยหลีกเด้อ
ไปเข้าห้อง
อืม
ถ้ากำบ่ได้มือหนึ่งกับสองมือถ้ากำลง เข้าห้องนะเข้าห้องนะ
ใช้หน้าพี่น้อง
เดี๋ยวเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ด้านหน้า
อ่าเข้าห้องแล้วล่ะ
จังหวัดไหน
ทางเข้านี่นะ เข้าเข้าห้องเข้ามาเลย เลย
แม่น้ำฮะจังวินเลยแม่น้ำฮะนี่
เออ
นี่น่ะใช้
อ่าไป
แม่จะมาตอนไหนฮะลองเบิ่งหน่อยเด้อน้อยหนึ่งกับพี่แฮง
แต่ย่างมันมันง่ายแต่ย่างมันยาง ต่อนะ
อ้าว กันเลยห้าห้าก็ได้ว่าตีนย่างตลอดได้ท้ายด้านนะ เรือมีตีนเล็กเนาะ เฮ้อกำมีแล้วปะลุงเออเออ
เรื่อย
กำลังโค้ง
เออป้าไปดิว่าทองมาแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว
เออ
ไกลแล้วไกลแล้ว
<laughs>
จักน้อยน้องลีจักน้อยใจเย็นอ่ะเข้าห้องเข้าห้อง
เข้าห้องเข้าห้องบ่พ่อ
ใจก็มันงัวมันควาย
ไปทางงานแล้วลี ห้อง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 
<laughs>
น้ำเมา
โอ้ยเหนื่อยเอาเร็ว
ครับ เออเดี๋ยวไปเรื่อยๆ
เอ้ ย
อ่ะ ครับ ไป เรื่อย เออป้ามาเนี่ย คือแล้วคือแล้ว
เออ
โอ้พี่น้องเห็นอันนี้ได้ป่ะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว นี่มันจะเข้าห้องกับพ่อเราต้องปลุกก็ได้ มันเมื่อยผม
<laughs>
ดำ
ห้องนี่พ่อห้องนี่ห้องนี่ห้าวเด้อ
ห้อง
<laughs>
ดำ เอ เอา ไปปะ ตาม เออเลี้ยวไปเรื่อยๆ ปะ
อ้าวสิมาสวนกันละบัดนี้
เออมันต้องลงดอกดิน
อ้าวพ่อ ห้าสีล่างห้างกัน
เลี้ยวบ่ได้เด้มันก็สิบ่ซักกีดีกีดีเขาข้างหน้าจะดีเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ยาสีเรียก นำให้แข่งครับ
สอนเพิ่นไถนาพี่น้องเอ้ย
เข้าใจหน้าแล้ว
กำเลย เออ ปะ กำอีก ไป เข้าห้องเข้าห้อง
ใช่อยาก
เอ้ยสิได้ลองแล้วยังให้ลุมก็มี
ให้ลูกนะให้เริ่มเด้อ
เออ
ไปก่อนเด้อ
คนก็สิมาเลยพี่น้องเอ้ย น้องเนยก็นำลังแม่อยู่
นำเก่งลูก
<laughs> กำ กำเลย ปลามาโลดบกเขากระยามันเออ ลงห้องกำอีก
เมื่อยแล้ว
เอา ขอยังมาทับปิดเด้อ
บ่ไหวแล้วพี่น้องเมื่อยยาวเลย เนยเมื่อยเลยเนย
เก่งเก่งเก่งตบมือ
เนยแม่น้ำเก่งอยู่บ่
เก่ง
ตบมือหาหน่อยกว่า โอ้โห กดไลค์รัวๆพี่น้อง พอแล้วไทยขังเดียวได้แล้วเราถนัดเลย
ว่าเตะตาย ยากก็ ห่วงห่างมัน เอา ห่างมันยุ่งให้เขาห้อง เออยุ่งไปนั่นนี่เออ ซ่อมห้องซ่อมห้อง
ห้องได้ตรงนี้ห้อง
ห้องเลยห้องมา ใกล้ ใกล้ เข้าห้องเข้าห้อง
อืม
ว้าว
เดี๋ยวเผากาม
มันไม่ใช่ห้อง เดี๋ยวอ้าว ตาม
เลี้ยวเลี้ยว เก่งเด้อ
ตาม
กามอีก เออ
ไป
เข้าห้องเข้าห้อง
ไปดูเนี่ย เลี้ยวโค้งไหน เลี้ยวให้หน้าให้นี่นะ
ไอ้หน้าหันษาเฮ้ย
จำเลยเห็นไหม เข้ามาได้ป้านี่ได้ครับ
แม่นเหรอ
หมาเจ้าก็ว่าเหมือนตีนเดินเลยเนี่ย
<laughs> เจ็บปวดแขนเลยบ่เคยไถเอามาไถ
ทางกุ้งทางจ่อยเอ้า เอ้า
คอคออัน
ตั้งมานั่นตั้งเด้อลูกตั้งเด้อ ได้
อืม ไป
ใกล้เอื้อยอย่าไปเอื้อยอย่าเข้ามาใกล้ๆ เออนี่ยางใกล้ๆพี่
อ่า
ห้องห้องห้องเออข่าวยุ่งเหรอ
<laughs> เก่งอยู่แม่นบ่
หน้าหน้าหน้าเอ้า
<laughs> พอแล้วให้พอไถรถ เก่งอะสิ
พอพอแล้ว
พักผ่อนพอว่าพักผ่อน
น้ำเป็น
ไอ้นางเก่งไอ้นี่เก่งอยู่
เป็น
ไอ้นี่ก็เก่ง อ่าจนเมื่อยเลยจนเหงาเลย อิ่มน้ำบ่
น้ำ
พูนอยู่ข้างหน้าพูนแป๊บ ตากาตาของเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ความงามเป็นที่หนึ่ง เลิศมากค่ะ คนกสิมาเพราะคนแบบนี้ สิได้ล่าพี่น้องไว้เพียงสนิเด้อขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเฮาก็สิไปหนึ่งเขาก่อนแบบนี้ ลาเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบายปลาลุงลูกลาเลยเด้อปลาลุงสบายดี
ลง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 
ฮะ
ลงลงลง